ความยุติธรรมนี่ครับอย่าให้มันส่วนเซไปมากกว่านี้ มันไม่คุ้มเลยถ้าผมใช้คำว่าถ้าคุณทักษิณได้รับการปฏิบัติเหนือมนุษย์คนไทยทุกคนมันไม่คุ้มค่าสำหรับความเหลกเหลวของกระบวนการยุติธรรมเลย มันไม่คุ้มค่าเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่คุ้มเลย อย่าไปทำเลย อดีตตุลาการผู้พิพากษาเขารักษาความเป็นธรรมเป็นไม้บรรทัดมาตลอด อย่าให้คนคนเดียวทำลายความยุติธรรมของแผ่นดินนี้เลยผมจะเรียกร้องเรื่องนี้ต่อครับ และผมจะเรียกร้อง อัยการผู้พิพากษาทนายความนักกฎหมายทั้งหลายว่าพวกคุณไปทำอะไรกันอยู่ นี่คือหลักการสำคัญของบ้านเมือง ผมเห็นนักกฎหมายเดี๋ยวนี้เวลาเถียงกันออกสื่อก็ ผัวมีเมียน้อยเมียมีชู้มันพูดกันเรื่องนี้ครับแต่เรื่องความเป็นธรรมของประเทศของบ้านเมืองมันไม่พูดสักคนหนึ่ง เราอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราอยู่แบบนี้ไม่ได้ประเทศนี้จะอยู่แบบนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคนคนเดียวไม่ได้ ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับ เนี่ยนายโอมเนี่ยนั่งข้างล่างยืนหน่อยที่โอม หน้าตาก็ไม่หล่อเท่าไหร่หรอก เอายืนแล้วก็นั่งลงได้แล้วอย่าโชว์นาน หมอเนี่ยไปพูดถึงคุณทักษิณ ไปพูดถึงคุณทักษิณว่าคุณทักษิณตอนอยู่ดูไบเนี่ยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเตะกระสอบทรายอยู่ปับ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 ที่ดูไบ พอมาถึงเมืองไทยนี่เอ็นเปื่อย หมอเนี่ยโอมเนี่ยก็เลยไปขึ้น Facebook ว่าคุณทักษิณป่วยทิพย์เอารูปเตะกระสอบเอารูปเมืองไทยไปเปรียบเทียบดูเป็นยังไงล่ะครับ ถูกคุณทักษิณแจ้งความดำเนินคดี ถูกแจ้งความที่สถานีตำรวจ ผมก็บอกว่าโอม โทษนะผมพูดจะยาวมึงรับสารภาพไปเลย บอกว่าเขียนจริงทำจริงเพื่อให้ตำรวจสั่งฟ้องให้เร็วที่สุด ตำรวจสั่งฟ้องแล้วครับ สั่งฟ้องแล้ว <laughs> ไปที่อัยการแล้ว ความจริงวันนี้จะนัดไปขึ้นศาลกัน ผมบอกว่าเจ้าโอมเนี่ยมีทรัพย์สินมีทุนทรัพย์ไปประกันตัวหรือเปล่าวะนี่มาจากกระบี่นะครับมาจากปากใต้นะบอกไม่มีอะไรเลย พอบอกก็ไปขึ้นศาลนะครับและไม่ได้ประกันตัวถูกขังเลยนะ แล้วจำไว้นะเวลาก็ไปขึ้นศาลเวลาอัยการไปฟ้องเนี่ยไม่ได้นั่งแบบทักษิณนะต้องนั่งกับพม่าใต้ถุนศาลนู่น ไม่มีทรัพย์สินขึ้นมาผมก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นมาเมื่อคืนนะครับเพื่อไปประกันเขาที่ศาล แต่ว่าโชคร้ายทั้งผมทั้งโอมนะครับอัยการก็สั่งเลื่อนคดีไปถึงวันที่25เดือนหน้าจะมาฟังอีกครั้งหนึ่งว่าจะฟ้องหรือเปล่า ผมเปิดหน้าก็ได้บอกพี่น้องก็ได้ ว่าเรื่องนี้อัยการต้องฟ้อง ต้องฟ้องครับถ้าไม่ฟ้องผมจะฟ้องคุณทักษิณว่าแจ้งความเท็จนะ ผมเปิดถ้วยให้แทงเลยหมากไฮโลวงเนี้ย เพราะถ้าเจ้าโอมนี่ถูกฟ้อง ผมจะขอหมายศาลเรียกการรักษาพยาบาลคุณทักษิณตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายมาเลยครับ ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปบ้านจันทร์ส่องหล้าผมจะเรียกมาให้หมดในการสู้คดี คราวนี้นะครับ ไม่ต้องเถียงกันว่าทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ ผมก็พยายามบอกนักกฎหมายทั้งหลายว่า พวกคุณที่ฟังผมอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นทนายอัยการศาลผู้พิพากษาคุณทำแบบผมบ้างสิ ทำบ้างสิครับนี่มันหลักการใหญ่ของบ้านเมือง เราไม่รู้เลยว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ แต่ว่าถ้าเราได้หลักฐานนี้มาเนี่ยผมบอกพี่น้องเลยนะ ถ้าผมได้หลักฐานนี้มาในการสู้คดีเจ้าโอมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอธิบดีบางคนติดคุกให้พี่น้องเห็นได้ แล้วอย่างน้อยที่สุดครับหมอ 3-4 คนพี่น้องเห็นว่าหมอก็ติดคุกเป็นเหมือนกันว่ะ ผมภาวนาว่าฟ้องเธอฟ้องเร็วๆหน่อยอย่าให้โอมตายซะก่อนนะ นี่ผมสงสารไม่ใช่ผมพูดเล่นนะมันเป็นมะเร็งอยู่ เป็นมะเร็งอยู่แล้ววันที่เท่าไหร่วะ27เนี่ยจะลงไปผ่าตัดมะเร็งที่โรงพยาบาลมอ.สงขลาหาดใหญ่เนี่ยผมบอกมึงเข้มแข็งหน่อยมึงอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย สู้คดีกับทักษิณให้ชนะก่อนแล้วค่อยตายเว้ย อย่าโอมตายเมื่อไหร่เนี่ยผมจะขอบอกบุญพี่น้องคนละ10 บาท10 บาทไปทำบุญให้มันหน่อย แต่มันยังไม่ตายหรอกอันนี้มันแข็งแรงผมดูแล้ว แต่ว่าเริ่มเสียงมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะมันเป็นมะเร็งที่ลำคอผมจำดูเสียงมันเปลี่ยนแล้ว แต่ไม่ตายไปผ่าตัดแล้วก็หายแล้วโอม ผมเรียนพี่น้องว่า เรื่องนี้ สำหรับบางคนเนี่ยนะครับอาจจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่สำหรับผมมันเป็นเรื่องใหญ่ ในระบอบประชาธิปไตยก็บอกว่ามี3อำนาจ บริหารตุลาการนิติบัญญัติบริหารตุลาการ ใน3อำนาจนี้พี่น้องครับสิ่งที่ค้ำ3อำนาจนี้คือความยุติธรรม ความยุติธรรมเป็นเสาค้ำยันระบอบประชาธิปไตย เมื่อไรก็ตาม ที่เสาค้ำยันคือความยุติธรรมมันหักโค่นไปเมื่อนั้นประชาธิปไตยก็ถูกทำลาย พี่น้องทั้งหลายครับผมนี่ยอใจพี่น้องนะ ผมชื่นชมพี่น้องนะครับ ผมรู้ว่าพี่น้องมาจากควนขนุนมาจากพัทลุงก็มีนะมีผู้พิการทางสายนู่นยกมืออยู่นู่นนะครับเป็นผู้พิการทางสายตาใช่ไหมครับ มาจากบ้านผมนะ คนบ้านผมคนพัทลุงบ้านผมก็สู้นะ แล้วคนเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนหายไปไหนทำไมไม่มาที่นี่บ้างล่ะ ต้องมากันเยอะๆ มาครับมาต้องมากันเยอะๆนะครับ ผมเรียนพี่น้องว่าอย่าไปกลัวผมมาทุกครั้งผมบอกว่าคนเยอะคนน้อยผมไม่กลัวหรอก แต่ว่านี่ผมพยายามบอกน้องวิชิตหลายน้องหลายคนว่าการสื่อสารของเรากับประชาชนนะครับต้องกว้างขวางต้องเร็วต้องทันสมัยกว่านี้ ผมเนี่ยแอบไปดูอยู่เขาไลฟ์เมื่อกี้ก่อนผมขึ้นเวทีเนี่ยติดมั่งขัดมั่ง หยุดมั่งฟังไม่ได้บ้างมันอาจจะต้องปรับ เพราะคนทางบ้านเขาฟังอยู่ นะผมขึ้นมาในคนพัทลุงรู้ผมขึ้นมาเนี่ยเขาเตรียมฟังอยู่ไม่รู้ได้ฟังหรือเปล่าแต่ทอดไปถึงตรงนู้นหรือเปล่าเสียงมันติดขัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องช่วยกันทำแบบนี้ครับกระจายข่าวไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆๆนะครับเรามีกำลังมากเมื่อไหร่นะครับบ้านเมืองก็จะได้ประโยชน์เราก็จะรักษาบ้านเมืองได้ เรามาที่นี่เราเสียสละทั้งนั้น เสียสละทั้งนั้นนะครับ เมื่อก่อนผมมานั่งอยู่เนี่ยผมกินน้ำขวดเล็กๆก็2 ขวดเดี๋ยวนี้ผมกินขวดเดียวแล้วประหยัดให้เขาขวดหนึ่ง เมื่อก่อนมันจะมีตัววิ่ง ผมดูที่บ้านมีตัววิ่งว่าช่วยบริจาคนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ตัววิ่งก็ชักจะหายไปแล้ว เลยบอกพี่น้องนะครับว่า เวทีของเราตรงนี้ยังต้องได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ท่านอยู่ที่บ้าน แต่คนข้างหน้าที่นั่งอยู่เนี่ยเขาเหนื่อย เขาควรจะไปนอนที่นุ่มๆในบ้านของเขาแต่เขามานอนที่นี่เพราะเขาสู้แทนท่านทั้งหลายที่ดูอยู่ที่บ้าน ช่วยเขาหน่อยเถอะครับ ไม่ต้องบริจาคเป็นล้านเป็น2 ล้านหรอกครับคนละ10 บาท20 บาทช่วยเขาหน่อยให้เขาเดินไปได้ ให้เราเดินไปได้ และถ้าเราสู้อย่างนี้มีกำลังอย่างนี้ผมเชื่อเถอะครับที่น้องพิชิตที่น้องหลายๆคนก็บอกที่บอกว่า จะเอานักโทษเข้าคุกนะเราก็จะเห็นนักโทษเข้าคุกจริงๆครับ ต่อลมหายใจพวกเราหน่อย <coughs> ช่วยพวกเราหน่อย พวกเราที่อยู่ที่นี่ช่วยทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ช่วยหมดแล้วพี่น้องที่ฟังอยู่ก็ต้องช่วยนะครับ9 บาท10 บาท ก็ช่วยเพื่อให้พวกเราได้เดินไปได้เขาเหนื่อยผมดูแล้วทุกคนเหนื่อย แต่ว่า เนี่ยผมก็วิจารณ์น้องพิชิตบนเวทีเลยนะ ว่าเราจะไปพบปปช.กันเมื่อไหร่เนี่ยผมถามหลายครั้งแล้วผมถามหลายครั้งแล้ว ต้องไปแล้วผมจะไปด้วยนะไปพบปปช.เนี่ย ผมต้องไปด้วยเพราะผมจะรู้ว่าจะถามปปช.ยังไง เขายื่นหนังสือไปตั้งนานแล้วคุณทักษิณอายุจะ90แล้วยังสอบไม่เสร็จเลย เพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณทักษิณตายซะก่อนมันมีทางเดียวปปช.ต้องบอกว่าจำหน่ายคดี มันจำหน่ายเพราะคนตายอะครับ ต้องรีบสอบไม่จบ ทำไมมันช้าอย่างนี้ครับนี่คือกระบวนการยุติธรรมของเมืองไทยที่มีปัญหา แต่พี่น้องเชื่อเถอะถ้าเราไม่รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะถ้าพี่น้องโดนคดีพวกเราโดนคดีครับไม่เกิน3 เดือน4 เดือนติดคุกเลยครับ อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะประเทศนี้อยู่อย่างนี้ไม่ได้ผมจะบอกให้ อยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับปปช.ต้องทำงาน พี่น้องเห็นไหมผบ.ตร.กับรองผบ.ตร.บิ๊กโจ๊กเขาทะเลาะกันบิ๊กโจ๊กเดินสายไปไม่กี่วันได้คนมาแล้ว 20,000 เพื่อสอบปปช.แป๊บเดียวได้มา 20,000 นั่นเขาทะเลาะกัน2 คนแท้ๆประชาชนในประเทศนี้เซ็นชื่อให้ไป 20,000 ให้ตรวจสอบ แต่เราตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมเราเดินกันมากี่เดือนแล้วพี่น้องยังไม่เซ็นชื่อเราครบ 20,000 เลย มันเป็นอะไรไปอ่ะประเทศนี้ หรือต้องให้ผมแบกหน้าไปขอให้พี่น้องเซ็นเองหรือครับเอาอย่างนั้นไหมล่ะ เดินสายกันไหมล่ะ เดินสายกันอีกครั้งไหมล่ะไปตั้งแต่เหนือสุดลงไปใต้สุด เพื่อขอกำลังพี่น้องเซ็นชื่อเราเพื่อตรวจสอบความยุติธรรมในประเทศนี้หน่อย แบบนี้ประชาชนเขาเหนื่อยนะผบ.กับรองผบ.ทะเลาะกันแป๊บเดียวได้ 20,000 คุณเชียร์บ้าอะไรอ่ะเขียด นี่คือหลักการของบ้านเมืองคุณไม่สนับสนุนเลย แล้วลูกหลานคุณจะอยู่ยังไงอ่ะครับ ที่เราทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้มีการอาฆาตมาตร้ายใครทั้งสิ้นนะครับทำเพื่อรักษาบ้านเมืองนี้ไว้ลูกหลานเท่านั้นเอง ครับ ผมก็เรียนพี่น้องครับว่ามีหลายทางนะครับแล้วเราก็ต้องช่วยกดดันนะนี่ถ้าน้องพิชิตบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ไปตามที่ปปช.นะไปกันเลยครับ และเรื่องที่สองที่ผมขอไว้ยังไม่ทำให้ผมเลยนะ ว่าถ้าปปช.เขาช้ามากขนาดนี้ไปเปิดเวทีหน้าปปช.สักหน่อยเถอะ ไปปราศัยกันสักคืนสองคืนมันจะได้รีบ แต่แบบนี้ไม่ทำหรอก ไปเปิดเวทีหน้าปปช.สัก2 คืนผมว่าไม่เกิน 4-5 วันก็สอบเสร็จนะครับจะได้รู้ว่าหมู่หรือจ่ากัน